กราบขอบคุณพระอาจารย์อย่างยิ่งค่ะที่ให้ความเมตตาแต่โยมมีคำถามเกี่ยวกับว่าเพราะว่าการเผยแผ่พุทธวจนะที่เนี่ยก็ไม่ง่ายค่ะ จะมีคนใช้คำพูดประจำว่าพุทธวจนะนี่สุดโต่ง ไม่ทราบพระอาจารย์
ก็ว่าพระศาสดาตัวเองทำไมอ่ะนั่นน่ะ เพราะพุทธวจนะคือคำที่ออกจากปากศาสดานะ นั่นน่ะ อันตรายเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วนั่นน่ะนะ
ใช่ค่ะแต่โยมก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรก็คิดเหมือนกับที่พระอาจารย์พูดว่านั่นเขากล่าวพระศาสดาของตัวเองแต่ เราก็ไม่อยากไปโต้ตอบอะไรค่ะเพราะว่า เดี๋ยวให้เวลาเขาสักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่จะมีคนพูดบ่อยก็คือ เขาไม่เข้าสายไหนคือ อะไรก็ได้แต่เขาก็เดินอยู่เขาเดินสายกลางอะไรเงี้ย โยมก็จะพยายามพูดว่าสายกลางก็คือต้องสายกลางอริยอัฏฐังคิกมรรค มรรคมีองค์แปดของตถาคตค่ะ
ใช่ใช่ยังไม่รู้จักคำว่าสายกลางด้วยซ้ำคนพูดอย่างเนี้ย คิดว่าสายกลางคือความพอใจของฉันนะคือสายกลาง เนี่ย มันเข้าใจผิดอะไรกันเยอะเลยเนาะ
ขอความเมตตาให้พระอาจารย์อธิบายเรื่องคำว่าสุดโต่งสุดโต่งแบบตถาคตหรือไม่ก็สายกลางแบบตถาคตนะคะ
และทางสายกลางเนี่ย พระศาสดาบอกเลยมรรคมีองค์8คือมัชฌิมาปฏิปทา นะ สุดโต่งของความเห็น พระเจ้ามีตรัสไว้หลายนัยยะ นัยยะหนึ่งก็คือสุดโต่งว่าอัตถิตา ความมี ทุกอย่างมีจริงเที่ยงแท้ถาวรมั่นคง นะ หรือกลุ่มของสัสสตทิฏฐิ นะ นี่คือสุดโต่งข้างหนึ่ง พระเจ้าตรัสกับพระมหากัจจานะนะ สุดโต่งอีกข้างหนึ่งก็คือ นัตถิตาความไม่มี ขาดศูนย์ทุกอย่างไม่มีอุเฉททิฏฐิ แต่พระเจ้าเนี่ยแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้น ตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ไล่เหตุเกิด และก็ไล่ เหตุดับ เหตุเกิดของสรรพสิ่งมีเหตุดับของสรรพสิ่งมี นี่คือมัชฌิมาปฏิปทา นะ ในแบบของพระศาสดา และการที่เราจะคิดว่าการกระทำอย่างนี้คือทางสายกลางไม่ใช่ ปริพาชกก็บอกอันเนี้ยสายกลาง ฤาษีคนนี้ก็บอกตรงเนี้ยสายกลาง ตกลงแล้วมันกลางของใครอ่ะ ปริพาชกทุกคนก็ พูดนิพพาน พูดการหลุดพ้น แต่หลุดจริงหรือเปล่า หลุดแบบของเขาหรือหลุดแบบของพระพุทธเจ้า โยมจะเชื่อใครอ่ะ นะ คลานสี่ขาทำตัวเหมือนสุนัขกินอาหารที่เขากองไว้กับพื้นเขาบอกเนี่ยสายกลางเอาไหมล่ะ นะ บูชาไฟ บูชาน้ำ นะลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็น ลอยบาปน้ำกระแสน้ำจะพัดพาบาปกรรมเอาไปเนี่ยสายกลางเอาไหมล่ะ ตกลงแล้วเชื่อใครอ่ะ มันก็ต้องถามตัวเองอ่ะนะสายกลางแบบของใคร ความเห็นตัวเองผู้รู้ท่านอื่นหรือพระพุทธเจ้า เนี่ย มันสายกลาง มันไม่ตรงกันหรอกเนาะ เราเอาของพุทธเจ้าเป็นหลัก นะ ว่าไงต่อ
ทางสายกลางนี้กับสุดโต่งนี้เราใช้ด้วยกันได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช้อะไรนะ
สุดโต่งค่ะ
สุดโต่งก็คือมันไม่กลางถ้าผิดจากมรรคแปดไปเนี่ย
ที่
นั่นน่ะสุดโต่ง ดังนั้นความเห็นของเขาถ้าผิดเพี้ยนจากมรรคมีองค์แปดนั่นคือเขาเนี่ยกำลังสุดโต่ง ไม่ไปฝั่งอัตตกิลมัฏฐานุโยโคก็ไปกามสุขัลลิกานุโยโค
สาธุ
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง นะ
สาธุค่ะ ขอคำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ ที่มีคำถามจากคุณนรเบศบอกว่าการทำบุญค่ะที่บอกว่าทำบุญหรือทำทานตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยแม้จะทิ้งอาหารให้เดรัจฉานก็ยังได้บุญ เหตุไฉนทำบุญกับภิกขุที่ทุศีลทำไมจะไม่ได้บุญทีนี้ก็มีคนเขาจะพูดว่า
อ่าฮะ
ถ้างั้นเราทำบุญภิกขุเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าท่านอยู่ในพระธรรมที่ในวินัยจริงหรือเปล่า แล้วก็แต่อย่างน้อยก็เป็นการสะสมบุญไปนะคะ
นะฮะ
ทีนี้การสะสมบุญแบบนี้จะเป็นหนทางที่ ให้ถึง นิพพานได้ไหมคะ
ก็นี่ไง
เป็นการ
เราก็เลยต้องถามเขาว่าตกลงเนี่ยเขาอยากทำบุญเพื่อนิพพานหรืออยากทำเพื่ออะไรไง ใช่ไหม วัตถุประสงค์เขาต้องชัดเจนก่อนไง ไม่งั้นคนตอบมันก็ตอบไม่ชัดเจนเหมือนกันนะ ถ้าคุณจะเอานิพพานเนี่ยอีกไกลเลย นะ เพราะพระเจ้าตรัสไว้ในเรื่องของภิกขุที่เปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอใช่ไหม นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว ราคาก็ถูกสีก็ไม่งาม ภิกขุที่ทุศีลก็เหมือนกับผ้าเปลือกปอ แม้จะบวชใหม่ บวชปานกลางหรือบวชเป็นเถระก็ตาม ใครใกล้ชิดเข้าก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว นะ ไม่มีราคาเลย อันหนึ่งชนเหล่าใดถวายจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ทานของชนเหล่านั้นไม่มีผลใหญ่ไม่มีนิสงส์ใหญ่ โยมอยากเก็บเหรียญสลึงบ่อยๆก็เก็บไปสินะ อาตมาอยากเก็บแบงค์พัน และอาตมาอยากสอนให้คนเก็บแบงค์พัน ได้ เร็วกว่าอานิสงส์มากกว่า ก็เลือกเอาเองอ่ะใครอยากเลือกแบบไหนก็ได้ นะแล้วผลกระทบมีไหมล่ะ ผลกระทบก็มี เคยใคร่ครวญให้แยบคายถึงผลกระทบ ว่าพระศาสดาบอกว่าผลกระทบจะเกิดกับพระสัทธรรมอะไร อายุพระสัทธรรมจะสั้นลงสั้นลงสั้นลง ถ้าคุณหวังอานิสงส์ตัวเองด้วยการคิดว่าทำกับสัตว์ก็ได้ ทำกับ คนทุศีลก็ได้ก็ถูกก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ แต่ผลกระทบอะไรเกิดขึ้นพระสัทธรรมสั้นลง เรากำลังเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้อายุพระสัทธรรมสั้นลงสั้นลงสั้นลง ตกลงแล้ว การกระทำของเราได้ประโยชน์หรือ ได้โทษพ่วงมาด้วย พระเจ้าจำแนกเนี่ยทำกับสัตว์สูงขึ้นมาคนทุศีล สูงขึ้นมา คนมีศีล สูงขึ้นมา ทำกับบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามใช่ไหม สูงขึ้นมาทำกับอริยะ นะ โยมก็เลือกเอาเองอยากได้มากได้น้อยอ่ะพระเจ้าให้ข้อมูลไว้หมดแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามนะ แต่จำแนกผลของทานไว้ให้เราได้ทราบว่าทำอันเนี้ยได้มากหรือได้น้อยเลือกเอาเอง ผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อลาภของปฏิกาหก ตัวเองก็ขุดลากตัวเองด้วย ดังนั้นเราไม่ได้ห้ามอยากทำก็ทำ แต่ผลกระทบมีอานิสงส์มากน้อยบอกไปแล้วเลือกเอาเอง นโยบายชีวิตใครชีวิตมันใช่ไหม เป็นอย่างนี้
สาธุค่ะ มี
ขอโอกาสค่ะ พระอาจารย์
ว่าไง
จะรบกวนค่ะจะรบกวนพระอาจารย์มากเกินไปหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
เอาได้แถมได้แถมได้
พอดี ค่ะสาธุค่ะ โยมเป็นผู้เก่านะคะแต่ก็ ยังมีความเข้าใจน้อยนะคะ
อือฮึ
ทีนี้วันนี้ก็มีผู้ใหม่ มาด้วยนะคะอยากจะขอโอกาสตรงนี้เพราะว่าผู้ใหม่อ่ะ เขายังไม่มีความเข้าใจเรื่องพุทธวจนะเป็นอย่างดีแต่เป็นบุคคลที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาอย่างสูงสุด
อืม กตัญญูต่ออะไรนะ
แต่ บิดามารดาค่ะ
อ๋อ
คือ เลี้ยงดูบิดามารดาอย่างสูงสุด ก็ อยากจะให้เขาอ่ะได้ฟังจาก พระอาจารย์โดยตรงที่เลือก ในข้อความที่ระบุว่า อานิสงส์ ของการตอบแทนคุณบิดามารดา ที่ถูกต้องตรงจริงตามคำของพระศาสดาอาจจะเป็นคำถาม เก่าๆซึ่งโยมก็ได้ฟังมาบ่อยแล้วแต่ณวันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีซึ่งผู้ใหม่ จะได้ฟังจากคำ ของพระอาจารย์โดยตรงเจ้าค่ะขอพระอาจารย์ให้ความกระจ่างตรงนี้ กับพวกเราด้วยเจ้าค่ะ
ไหนเขาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่เขาทำอะไรไหนคุยมาหน่อยสิ
เจ้าค่ะก็
พาไปกินอาหาร
อย่างเลี้ยงดูบิดามารดาให้ที่พักอาศัยให้อาหาร
ให้อาหารให้ที่อยู่อาศัยพ่อแม่เจ็บป่วยพาไปรักษาใช่ไหม
ค่ะ
พาไปดูหนังฟังเพลงนะเป็นเพื่อนคุยอะไรอู้สารพัดนะเนาะ
เจ้าค่ะ
หมดหรือยัง ไหนนี่โชว์ความดีของเราแค่นี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่โยมค่ะพูดแทน
ใช่ใช่ใช่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่นะ ทีนี้อันเนี้ยมันก็เป็น ความเห็นของเรา ก็ถูกอยู่ การบำรุงอย่างเนี้ย มันเป็นการบำรุงแบบปุถุชน ปุถุชนเขาคิดกัน นะ พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยนะ บอกว่าพ่อแม่เนี่ย มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร นะ พระศาสดาบอกว่า ถึงแม้เธอเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ด้วยบ่าสองข้าง นะ แล้วทำการนวดการดัดการอบกลิ่นนะ ดูแลท่านอย่างดีเลยเนี่ย แล้วท่านทั้งสองก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ บนบ่าของเขาทั้งสองเนี่ย ตลอดทั้ง100 ปีเนี่ย การกระทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย โยมเนี่ยได้เสี้ยวหนึ่งไหม นะฟังแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้เสี้ยวเลยนะ เหมือนกับโยมยังไม่ได้ตอบแทนอะไรเลยอ่ะที่โยมคุยว่าโยมตอบแทนพาไปกินอาหารให้บ้านให้รถอะไรเนี่ย น้อยมาก นะ พระเจ้าตรัสต่ออีกว่า ขนาดว่า ยกราชสมบัติทั้งแผ่นดินเนี่ยนะอันมีรัตนะ7ประการเนี่ยคือยกสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิให้ทั้งหมดเลยเนี่ย ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลย นะ แล้วที่เราให้เนี่ย ได้แค่เศษเสี้ยวของสมบัติของจักรพรรดินะ ไม่ได้เศษเสี้ยวเลย นะ เพราะนั้นไอ้ที่เราคิดว่าตอบแทนเนี่ย พอมาเอาความเห็นของพระพุทธเจ้าเนี่ย โยมเนี่ยตอบแทนแค่เศษขี้เล็บนิดนึง แต่ตัวเองคิดว่าโอ้โหเยอะแล้วนะให้เยอะแล้ว นะ แต่ตอบแทนจริงๆทำยังไง พระศาสดาบอกว่า บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา สี่ข้อ ชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา โยมตอบแทนแบบที่โยมบอกมาเนี่ยมันก็แค่ชาติเดียวแล้วก็เล็กน้อยมากด้วย นะ ให้ราชสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิก็ได้แค่ชาติเดียว นะ แต่หลังจากตายไปแล้ว พ่อแม่เราก็ยังไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่ถ้าโยมให้ศรัทธาศีลจาคะปัญญา พ่อแม่เรากำลังได้เป็นอริยบุคคล กำลังจะพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ให้ยืดยาวนานกว่า พุทธเจ้าจึงบอกว่าไอ้ที่เราให้ทั้งหมดไม่ได้เศษเสี้ยวเลย ของธรรมะสี่ประการนี้ ใครมองไกลกว่ากัน นะ พระพุทธเจ้ามองไกลกว่า โยมมองเนี่ยแค่ภพชาติเดียว แต่เพราะโยมเนี่ยไม่มีญาณหยั่งรู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท การเวียนเกิดเวียนตายของสัตว์โยมก็มองแบบแคบๆการมองแบบแคบๆอย่างเงี้ยเรียกว่ามองแบบปุถุชน นะ ดังนั้นพระศาสดาบอกว่าการบำรุงกษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาล การบำรุงเหล่านี้ก็มีอยู่ไม่ได้กล่าวว่าไม่มี แต่การบำรุงแบบเนี้ยเป็นกิจของชาวบ้านของปุถุชนเขาทำกัน อริยะเขาไม่ทำหรอกอริยะเขามองอะไรที่แยบคายประเสริฐเลิศกว่านั้น มากมายเพราะเขารู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนยังไงเขาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ดังนั้นถ้ามารดาบิดาโยมเนี่ยมีธรรมะสี่ประการ นอกจากจะได้สุขในทิฏฐธรรมแล้ว ยังได้สุขในสัมปรายะด้วย นะ อันนี้ ดีกว่ากันเยอะเลิศกว่ากันเยอะ นะนี่ผู้เจ้าตรัสอย่างนี้ พอไหมโยมหรือจะแถมอีก เอาข้ออื่นไหม
แถมนิดนึงค่ะและอานิสงส์ที่เขากระทำ แบบนี้นะคะหรืออาจจะเจริญรอยตามที่ของพระอาจารย์กล่าวสักครู่นี้
อ่าฮะ
อานิสงส์เขาจะได้ มากๆเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ
ยังไงนะอะไรมีอะไรบ้างนะขออีกที
ไปถึงลูกอะค่ะที่ลูกจะได้อานิสงส์ตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ลูกที่ทำให้กับพ่อแม่อย่างเงี้ยเหรอ
เจ้าค่ะ
ถ้าลูกชัดเจนอย่างนี้กับพ่อแม่จริงๆอะนะ ก็แสดงว่าลูกกำลังเป็นโสดาบันเหมือนกันนะ เพราะลูกกำลังประกาศคำของตถาคต กำลังเป็นรัตนะห้ากำลังเป็นบุคคลหาได้ยากในโลกโอ้โหมหาศาลเลยเยอะแยะไปหมดเลย ลูกกำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์สิ่งใดที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมา อานิสงส์ของคนพวกนี้คือจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป และจะไม่พลาดทำอันกันเกษมจากโยคะ ผู้เจ้าพูด ไม่ผิดนะ นี่คือสิ่งที่ผู้เจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า คนที่แสดง ยืนยันว่าตถาคตบัญญัติอย่างนี้ภาสิทธิ์อย่างนี้ประพฤติมาอย่างนี้ อานิสงส์จะได้อะไร และเป็นเหตุให้เกิดสังฆสามัคคี ถ้าสังฆสามัคคีเกิดขึ้นอุบาสกอุบาสิกาก็สามัคคี สายนิกายจะไม่มีจะหมดไป สายไม่มี นะ ภิกขุทั้งหมดมีหนึ่งเดียวคือเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระศาสดาเท่านั้น จะมีหนึ่งเดียวนะ มีคำถามต่อไหมเชิญได้ นะ
มีเพิ่มอีก
ขอกราบนมัสการพระอาจารย์ เคยอยากถามว่า ถ้าคนใดห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินเงินทอง เวลาเฮาตายไปในขณะนี้เฮาจะไปอยู่ในภพใด
โอ้ ห่วงตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะโยม พระพุทธเจ้าบอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดเนี่ย สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ วิธีแก้คือโยมต้องสั่งสมสุตตะให้มาก เพราะว่าถ้าขาดสติเวลาตาย ถ้าเราเนี่ย คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นแล้วเนี่ย พระศาสดายืนยันเลยว่าต่อให้ขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพเทวดาเนี่ยเธอจะบรรลุธรรม นะ นี่วิธีง่ายๆสุตตะสำคัญมากมีอานิสงส์มากเปลี่ยนแปลงคนทุศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านได้หมดเลย นะ ให้ไปทางเจริญได้หมดเลย นะ สุตตะสำคัญเสพครบให้มากจำให้ได้ก่อนจำให้ได้ จะจำได้ต้องฟังบ่อยๆพอจำได้แล้วเนี่ยการใคร่ครวญจะเกิดตามขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นะ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง เชิญต่อไปได้เนาะ
นมัสการท่านอาจารย์ขอโอกาสนะคะ คือเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตเราวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลา บางครั้งมันก็เห็นกาย บางครั้งก็เห็นเวทนา บางครั้งก็เห็นธรรม อันนี้ถูกไหมคะสลับไปสลับมาบ้างจิต
ขอชัดๆอีกนิดนะจิตเราวิ่งไปวิ่งมาแล้วยังไงนะไปเวทนาไปอะไรนะขอไมค์ดังๆนิดนึง
บางครั้ง เราก็เห็นเวทนา
อ่าฮะ
บางครั้งเราก็เห็นธรรม
อืม
บางครั้งก็เห็นลมหายใจ
อือฮึ
อันเป็นการปฏิบัติที่ถูกไหมคะหรือว่าเราจะต้องยืนอยู่หรือว่าทำจิตเราอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ถ้าจะให้เห็นเวทนาพระศาสดาให้เห็นปิติให้เห็นสุข ไม่ใช่ไปเห็นความทุกข์โอ้โหเจ็บแข้งเจ็บขาเหลือเกินอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าปวดเมื่อยก็ไปเปลี่ยนอิริยาบถซะ นะ เวทนาที่ต้องการให้เห็นคือปิติสุข อุเบกขาอันนี้เห็นเข้าไป สุขอันเกิดจากสมาธิปิติอันเกิดจากสมาธินี่เห็นนะ มันจะได้มีกำลังใจ ไปเห็นแต่ทุกขเวทนามีแต่หมดกำลังใจโอ้โหภาวนาไปมีแต่เจ็บมีแต่ปวด นะ ทนแล้วทนอีกเดี๋ยวจะแบบนี้ครนนาถบุตรนะ พุทธเจ้าถามเป็นยังไง ทำความเพียรมีความทุกข์ไหมทุกข์ยิ่งเพียรยิ่งทุกข์ใช่ไหมใช่ยิ่งเพียรยิ่งทุกข์นะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าทุกข์มันหมดไปอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครูอาจารย์สอนมาอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นพระศาสดาสั่งง่ายๆอย่าลืมลมหายใจ นะ ลมหายใจเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงทำแค่นี้ง่ายๆส่วนจิตมันจะวิ่งไปวิ่งมาธรรมชาติเป็นทุกคนธรรมดาไม่ต้องกังวล มันไปได้ก็กลับมาได้ ผู้เจ้าตรัสเนี่ย บุรุษจับสัตว์6ชนิดเนี่ย มาผูกด้วยเชือกเหนียวเข้ากับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงอ่ะ พอจับแล้วปล่อยแล้วเป็นยังไงมันก็ยื้อยุดฉุดกันไปฉุดกันไป มันจะอยู่ซะเมื่อไหร่ล่ะ จับมันมาผูกแรกๆอ่ะโอ้โหแรงมันเยอะจะตายสัตว์6ตัวเนี่ย นะจับงูจับจระเข้จับนกสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิงอ่ะมานะ ทำไปเถอะทำไปทำไปที่สุดมันก็จะสงบมันเอง เข้าใจไหม แต่ขอให้หลักการถูกต้องอยู่กับลมหายใจไว้ หลุดไปก็คอยละนันทิคือความเพลินละเรื่อยๆละเรื่อยๆการละอารมณ์จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั่นแหละคือก้าวหน้า ละได้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะ
นมัสการค่ะ